กด
มามามา
ปวดขาจนร้อนจน
ใส่
นี่นี่เออ
เอ๊ะมันแข็ง
เออกินโลด
เมื่อกี้เห็นเขากดอยู่กดขึ้นกดลงสวัสดีนะคะ
นี่น่ะมะม่วงน่ะกินแล้วไหม
ไอ้ตุ้มตามไอ้นี่มันกดขึ้นกดลงมันทำยังไงมันแข็งเนี่ยทำไงเนี่ย
สองคน
มันไม่นั่นปุ่มไหนเนี่ยมาดูให้ยายอุ้มหน่อยดิรบกวนหน่อย
ผมกำลังใช้สายสายตายาวอยู่
เฮ้ยมันไม่มีอะไรปุ่มอะไรให้จะแบบ
มันอยู่ทางขวามือ
ก็ทำแล้วอ่ะ
อ่านั่นแหละหมุนหมุนหมุนกดคอนออกเดี๋ยวคอนเยอะนะมันจะหลุด
มันไม่ได้เลย
ลองเอียงดูเอียงหมุนซ้ายหมุนขวาดูหันซ้ายหันขวา
หันแล้วหมุนแล้ว
อ้าว
จะเอาแหงนขึ้นแหงนลงอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันแน่นไป
อ๋อแหงนขึ้นแหงนลงก็อันที่เราจับนั่นแหละ
อันไหน
นี่ไงที่เราจับน่ะ
เพราะแต่ว่าแต่ว่ามันแข็งคือเราทำตรงไหนให้มันหลวมๆหน่อยได้ไหม
หมุน
อ๋อของเขามันตรงนี้เออมันเขาเรียกขอบคุณนะครับคุณตาม
อ๋อ เออ เออขอบคุณมากค่ะ
อันนี้อันนี้คือการแข็งขึ้นแข็งลงใช่ไหม
อ๋อต้องหมุนตรงนี้ใช่ไหม
ของของแม่ก็หมุนได้ยินไหมพี่ละวัน
นี่เห็นไหมมันมันจะเบาเลยเห็นไหมลองดู จ้า
แม่หมุนไม่เป็นแม่ก็ให้มันแข็งทื่ออยู่
เห็นไหม
อืม
นั่นแหละ
อ่าเวลานั้นก็
อืม อืม
เวลานั้นเราได้แล้วเราก็ปิดตรงนี้
อืม
ส่วนตัวนี้ก็อีกอย่างอันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่ง
ไอ้เนี่ยมันอีปลาย
โอ้โหนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ
นั่นมันอีปลาย
ขอบคุณน้องพี่ลาวันที่สอนยายอุ้มทุกอย่างเลยนะคะมาที่นี่ก็มีความรู้นะคะ
ที่จริงก็ไม่รู้หรอกไปถามคนอื่นตลอดแหละพี่ลาวัน
มาที่นี่ก็รู้
โอ้โหพอฟื้นเก้าร้อยสามสิบห้าแล้วนะคะ
นะค
โอ้
เอฟ ซี
ะ
โห
โอ้โหนะคะ
อ่า
อะไรจะขนาดนี้จะถึงพันแล้วเหรอ
เหรอนะคะ
ดูดูดูหน้าคุณนายคำใสดูหน้าคุณนายคำใสนะคะ
โอ้ย
ค่ะตอนแรกยาย
หน้าคุณนายคำ
ดูหน้า
อุ้มลงแล้วนะคะลงไลฟ์พอดี
ใสก็จะบานเลยนะ
เอฟ ซี
น้องพี่ลา
ดูหน้า
คะเนี่ย
วันน้องลอมนะคะก็บอกว่าให้ยายอุ้มขึ้นใหม่นะคะขึ้น
โอ้โห แต่งตัวตอนกลางคืน
สวยนะคะ
ไลฟ์บ่อยๆนะคะขอ
วันนี้จะขอ
ตาย
อ่าขอบคุณน้องลอมน้องพี่ลาวันนะคะ
สวยหน่อยเพราะว่าได้พัน สามีได้พันไลค์โอ้โห
โอ้
ได้แน่นอนนะคะเนี่ย
ย
ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ
<laughs>
โอ้โห
ขอบคุณมาก
จะแต่งหน้าจริงๆนะ
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
เอาก็ทาแป้งหน่อย
ทาแป้งจะขึ้นไรอีกเหรอ
สวัสดีที่เข้ามาใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะคุณ
จ้า
โอ้ยร้ายจริงๆนะครับ
อมพรนะคะ สวัสดียาอุ้มกดให้กำลังใจแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะกับคุณอะไรเนาะนะคะ
เมียหมวดฟื้นเด้อนี่ไม่ใช่บ่าวนะขนาดผมร่วงจะ
โอ้ยก็ค่อยค่อยหวีนี่มันร่วงออกหมด
อ่าขอบคุณมากนะคะยาอุ้มออกตัวก่อนนะคะ
ค่อย
เลยนี่
ยาอุ้มอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ
โอ้ยเก้าร้อยสี่สิบแปดไลค์แล้วนะคะ เอฟซีเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอ่านแป๊บหนึ่งนะคะ
อุ้มก็อ่าใช้ความจำหรือว่า
ได้พันไหมได้พัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดาก็มีนะคะคุณลาวานมาอีกแล้วค่ะขอบคุณ
ลืมเลย
อ่าสวัสดีค่ะยาอุ้มขอบคุณนะคะ
เอ่อกระโดดกระโดดไปนี่นะคะเอฟ ซี
คุณวรภา
ของแม่บุญถินกกอกเหรอ
มากดติดตามให้แล้วค่ะขอบคุณมากนะคะคุณสวคนน้องสวคนมานี่แล้วนะคะ
ของแม่บุญถินกกอกกับย่าอุ้มชาแนลนะคะ เอฟ ซีย่าอุ้มชาแนลก็
เจ้าขอบคุณนักนะเจ้า
อุตส่าห์มาไกลนะคะ เอฟ ซี นานๆได้มีโอกาสมาทีหนึ่งวันนั้นลุงก็ให้เป็น gift set ของ ที พี Skin ไปนะคะ เอฟ ซี ก็ ก็อยู่เป็น พวกเดียวกับพวกเรานี่แหละนะคะ เอฟ ซี ก็เป็นกัลยาณมิตรของพี่ลาวันแล้วกันนะคะจนพี่ลาวันลืมไปแล้วว่ามีใครบ้างนะคะเอฟซี
ขอบคุณน้องพิลาวันนะคะขอบคุณคุณมณีพรนะคะเลิฟๆคุณน้องดาด้าสวัสดีค่ะนะคะ
ไปกดให้เขาหน่อยเด้อไปกดให้หน่อยนะคะไปคุยกับเขาหน่อยเนาะ
ค่ะเมื่อกี้ยาอุ้มขึ้นภาคเหนือค่ะน้องดาด้าแล้วก็ครบหนึ่งชั่วโมงก็ลงไลฟ์พอดีเจอน้อง
คุณประจุนของพ่อฟื้นนะคะคุณประจุนบอกกดให้แล้วครับขอบคุณนะคุณคำปูนขอบคุณคุณพุรญาขอบคุณนะคุณสรันพรค่ะ
น้องลอมน้องพิลาวันนะคะบอกยาอุ้มขึ้นเลยถ้ายังไม่นอนขึ้นเลยนะคะเนาะ
พี่ทองเพียรขอบคุณนะคะคุณน้ำพรขอบคุณนะคุณประพันธ์ค่ะคุณหนุ่มศรีวัฒนะนะคะ
คุณก๊อฟสวัสดีค่ะคุณก๊อฟนะคะ อ่า อืมคุณน้องออโต้สวัสดียาอุ้มสวัสดีเช่นกันคุณก๊อฟสวัสดีทุกท่านนะคะขอบคุณมาก
คุณหนุ่มขอบคุณนะคุณวัชพลขอบคุณนะคุณส้มคุณสัชนีนะคะ คุณสมิตาบอกกันดันดันพ่อ
มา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 
นะคะคุณก๊อฟนะ
ฟื้นนะคะ
มามา
คะ
ขอบคุณนะอุ้ยพ่อฟื้นเก้าร้อยหกสิบสองแล้วนะคะเอฟ
โอ้
ซี โอ้โห
โห
มีคน
ขอบคุณ
มีผู้ที่กกอก
ดูเมียเขาดูเมียเขา
ค่ะขอบคุณ
นะคะเขาบอ
ดูหน้าเมียเขานะคะ
นะคะ
กว่าถ้าเรามาอ่าถ้าเราเปิดช่องใหม่ขยัน
เอฟ ซีดูหน้าเมียเขาดูหน้าเมียเขาจะทำยังไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทำงาน
ไลฟ์นะคะขยันไลฟ์
ดู
เสร็จแล้ว
บ่อยๆนะ
หน้าเมียเขานะ
นะคะ
คะเนาะ
คะภาพหน้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขาวแล้วนะคะ
รอสุดชาแนลนะคะ
ก็ได้ความรู้จากที่นี่เรา
วันนี้สามี
ขอบคุณ
เราอะ
ฉันจะได้
ค่ะ
เคยเรา
หนึ่งพันไลค์นะ
มา
เกรงใจนะ
คะเอฟ ซี
บ่
โอ้โหเก้า
ค่ะๆๆ มาช่วยกัน
เกรงใจที่
ๆ
ร้อยหกสิบหก
กกอกแต่
คุณทองเพียร
จะเหลือแค่อีก
น้องๆ
นะคะคุณ
สามสิบสี่ไลค์นะคะโอ้โห
บอกว่าไลฟ์เลยยะอุ้มนะคะ
กินยาไว้
พาลัยนะคะ
ไลฟ์เลย
ก่อน
ขอบคุณที่ให้
นะคะเนาะ
กินยาอะไร
สติกเกอร์
เราก็
หัวใจ
มานะคะขอบคุณ
ไลฟ์ต่อนะคะเนาะ
หัวใจมันช็อก
เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
หัวใจมันช็อก
อ่าคุณก๊อตนะ
มา
ไล
คะขอบคุณ
กดให้แล้ว
ค์จริงๆแม่คำ
คุณก๊อตขอบ
จ้ะขอบคุณ
ใสคารม
ขอบคุณคุณ
ค่ะ
คมคายเฉียบ
อมพรนะ
ขอบคุณนะคะ
ขาดมากนะคะ
คะ
มาอีกแล้วคุณ
เอฟ ซี
ดูอยู่ค่ะคิดถึง
พาลัย สวัสดีค่ะแม่บุญ
กินยาไว้ก่อน
คุณ
ถิ่นสวัสดี
หนึ่ง
เด้อ
ขอบคุณ
ค่ะคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี นะ
จันยาอินทิ
สู้ๆนะคะยายอุ้ม
คะที่ไปช่วย
ชัยโย
ขอบคุณมาก
พ่อฟื้น
มาเด้อมา
ค่ะคุณอมพร
เก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วแม่
เด้อมาช่วยกัน
คุณ
คำใส
ๆ นะคะ
ลำไยและสวัสดีค่ะนะคะ
มากินข้าวกับ สว ค่ะวันนี้คืนนี้นอนกับ
นั่น
สวเหรอคะค่ะ
เสียงโทรมาแล้ว
คุณก๊อต love love นะคะขอบคุณมากนะคะ
<chuckles> นอนกับ สวอีกค่ะคุณจันยาวันนี้นอนกับ
คุณดาด้าสวัสดีค่ะยายอุ้มกระโดดมาจากขอนไม้ค่ะโอ้ขอบคุณมากนะคะ
สว <chuckles> ค่ะๆ ๆ
ร้อยสามสิบเก้าท่านนะคะเอฟ
ขอบคุณค่ะคุณสิทธิศักดิ์รักกิจนะคะ
ซี แอดเชื่อว่ายังมีท่านยังมีที่ยังไม่ได้ไปกด
คุณอมพร
ตอนนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบหก
กดให้แล้วค่ะแม
love love ค่ะนะคะ
แล้วเหลืออีกยี่สิ
่
ขอบคุณ
บสี่
ขอบคุณค่ะ
มาก
นะคะอีก
คุณพา
ค่ะ
ยี่สิบสี่ท่านไปกดไลค์พ่อฟื้นหน่อยนะคะเอฟ
ลัยนะคะ คุณอำพรคำมีเลือดนะคะขอบคุณค่ะ
ซี นะ ถึงไหนแล้วเนาะอ่านถึงใครแล้วนะ
ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษนะคะ
คุณสนธยาสวัสดีหมดฟื้นจ้า
คุณเหม่งแสนบุตร ขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวก
ยะ
คนเก็บฟืน กราบสวัสดีเอฟ
อะไรนะคะ
ซี แม่บุญถิ่น
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณอมพรที่ให้พลังใจ
ทุกท่านนะครับขอบคุณค่ะแอดคนเก็บฟืนสวัสดีครับแม่ถิ่นสวัสดีค่ะ
love love นะนะบวกบวกนะคะ อ่าสวัสดีค่ะยายอุ้มสวัสดีเช่นกันค่ะขอบคุณ
คุณรมิศราใจดีขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ
love love พลังใจบวกบวกสามล้านดวงใจให้ยายอุ้มนะคะ คุณอะไรเนาะนะคะ
คุณเก็บฟืน สวัสดีครับ คุณเมง สวัสดีค่ะ
แม่เดินแม่เดินไปเลย เดินแม่ก็คุยเลย
คุณพาลัย
เดี๋ยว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 
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอย่า
เดี๋ยวแม่ลืม
ค่ะถ่าย
เพิ่งนะ
พี่เหม่ง
แม่เอา
แม่
ค่ะ
โทรศัพท์แม่
ใบสี
ทาหน้า
สวัสดีค่ะคุณวัน
ก็คุย
ก็ได้ครึ่ง
วันเนาะ
ถ่ายใบสี
หนึ่งอ่ะ
คุณกนคร
ค่ะ
ถ่ายหน้าได้
มาชัย
นะคะอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครึ่งนึง
ขอบคุณนะคะคุณกนครมาชัย
อุ้ยผัวจะได้อุ้ยผัวจะได้เก้า
ยายอุ้ม
สวัสดีค่ะ
พันไลค์แล้ว
นอนหลับสบาย
คุณเหม่งแสนบุตร
ไม่ไม่ไม่
ไหมคะ
สวัสดีครับ
จะเดิน
สบายดี
คนเก็บ
ไปเดี๋ยว
ค่ะ
ฟืน
นี้ล่ะ
อากาศ
แม่
นะคะ
เย็นดีนะคะ
เก้า
คุณ
เดี๋ยวจะ
ร้อยเก้าสิบ
รัต
ไปถ่าย
สามแล้ว
วัน
ใบสี
ผัวแม่
สวัสดีค่ะแม่บุญถิ่น
ให้คุณ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรเนาะเดี๋ยว
ขอบคุณ
มาค่ะ
ไป
นะคะ
มาค่ะมาช่วยแม่บุญถิ่นหน่อย
ถ่ายใบสีกันนะคะ
อยากอยากจุ๊บจุ๊บ
เด้อค่ะตอนนี้ ให้ได้
เอฟ ซีเด้
คุณชะแลม
เท่า
ทำไม
อ
สวัสดีนะคะ
ใจดีแท้
คุณหนุ่ม
ค
ื
แม่กลอง
วามสวย
มพี่ลา
สวัสดีนะ
ขาดตอนนะคะ
วัลย์นะคะ
คะ
เอฟ ซี
เดี๋ยวเริ่มไปถ่ายใบ
พี่ลาวัลย์กำลัง ค่ะ
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
สีนะเห็นไหมคะ
ให้ลุงได้ค่ะเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบห้าแล้วนะคะขอบคุณ เอฟซีนะคะ
กว่าแล้วเนาะ
นี่ค่ะ
พอฟื้นได้เก้า
ขอบคุณเช่นกัน
สวยงามมาก
ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
นะคะ
หกแล้วนะคะเอฟ
สวัสดีครับ
ซี
คุณสิทธิ
ของพ่อฟื้นเสร็จ
สวยงามมากนะ
ศักดิ์นะคะคุณเมือง
แล้วเดี๋ยวจะไปหาแม่
คะ
แสนบุตร
บุญถิ่นกับ
ดีครับคุณ
ยาอุ้ม Channel กันนะคะ เอฟ ซีนะคะ
ขอบคุณมากนะค
ละไมค่ะขอ
เก้าร้อยเก้า
ะ
บคุณนะคะ
สิบหกแล้วมาหาพ่อฟื้นอีกนะคะเก้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดท่านแอดยังไม่ได้อ่านของพี่ลาวันนะ
ขอบคุณค่ะคุณพรทิพย์มาให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะ
นี่นะคะ
ขอเอาของ
ขอบคุณค่ะแอดคน
ใบสีสวยงาม
พ่อฟื้นก่อน
เก็บฟืนสวัสดี
นะคะขอบคุณ
โอ้หนึ่ง
ครับคุณพา
ทุกท่านเลย
พันไลค์แล้วเย่
ลัย
นะคะ
นะคะพ่อฟื้นได้หนึ่ง
คุณยุพานะ
ขอบคุณคุณหนุ่ม
พันไลค์แล้ว
คะขอบคุณนะคะ
แม่กลองนะคะดาคุณดา
แม่ผัวแม่ได้หนึ่งพันไลค์แล้วเด้อ
โอ
ด้าสวัสดีคุณหนุ่มแม่กลองนะคุณเอ็มเฮสวัสดียา
้สวัสดีครับคุณ
ขอบคุณ
ทิ
อุ้มสวัสดีเช่นกัน
นะคะขอบคุณ
วารี
love love
ขอบคุณเอฟ
ทิ
ซี
นะคะ
พารีนะคะ
นะคะที่ไปกดให้พ่อ
คุณหนุ่มแม่กลองก็
ขอบคุณนะคะสวัสดี
ฟื้นเด้อนะคะ
love love คุณหนุ่มแม่กลอง love love ขอบคุณ
ครับคุณทองเพียร นะคะคุณพาลัย
เอ่อถ้าวันไหน
มากนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเก็บฟืนนะคะ
ไม่มีใครมาดันพ่อฟื้นก็กระโดดไปหาหมวดฟื้นเด้อนะคะ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี กดกระดิ่งไว้
มัด โลมานะครับขอบคุณค่ะ
กดกระดิ่งไว้ตามพ่อฟื้นหมวดฟื้นเด้อเวลาท่าน
คุณมาลีบอกคะ
ขึ้นมาก็ไปกดไลค์ให้ท่านหรือไม่ก็ไปคุยกับท่านหรือไม่ก็ไม่รู้จะคุยอะไร
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ
ค่ะยาอุ้ม
ก็ส่งส
แอด
นะคะ
ติกเกอร์ให้ก็ได้นะคะ
คนเก็บฟืนสวัสดี
ค่ะยา
เอฟ ซี
ครับแอด
อุ้มดูแล
แล้วก็ไปดูคลิป
ลอมคนสวย
ตัวเองให้ดีๆนะคะ
ให้พ่อฟื้นด้วยดูย้อนหลังแกนิดนึง
ขอบคุณค่ะคุณลาวันนะคะ
แอดลอมคนสวยจริงๆค่ะ
ที่สำคัญที่สุดนะคะเอฟ ซี ยูทูบเบอร์
คุณอมพรสนุก
ดีจ้าคุณพร
ทุกคนจะมีรายได้
สวัสดี
ทิพย์คน
ก็ต้อง
นะคุณลาวันบอก
สวย
ดูโฆษณานะคะ
สนุก สนุก
<chuckles>
เอฟ ซีเพราะ
มากนะคะยาอุ้ม
สวยสวยค่ะ
ว่าการ
เห็นใบ
เอ้า
กดไลค์นี่แอดถามคนอื่นเขากดไลค์นี่ไม่ใช่ได้ตังค์นะ
สีแล้วตื่นเต้น สวยงามค่ะนะคะสวยงามค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูกันนะคะว่า
การกดไลค์นี่ก็คือ ก็คือ
ลืมแล้ว
เปิดการมองเห็นให้คนเห็นเยอะๆ
การการอ่า
แต่ถ้าจะได้ตังค์จริงๆก็คือ
ใบอ่าการอะไรนะคะถวาย
เอฟ ซี ใจดีดูโฆษณาให้นะคะ เอฟ ซีรักยูทูบเบอร์ท่านไหน
ค่ะถวาย อะไรนะคะ
ถ้าพอมีเวลาไปดูโฆษณาให้เขาหน่อยนะคะ
หน้า เย็นเ
ถ้า
สัญญาณไม่ค่อยดีที่ที่ปู่ที่ไปใกล้อ่ะใกล้อะไรนะใกล้ใบสีอะค่ะมันก็จะหมุน
พี่อุไรวันหนูชอบหลอก อ้าวแม่ไม่ตื่นเต้นเลยไงนะไปไหนนะแม่
นี่
เราไปเดินไปหาปู่มุนีไง
ขึ้นอีกรอบก็บอกให้เราไม่นอนขึ้นเลย
เขามาแล้ว
เนี่ยได้เข้ามาอยู่
เขามาแล้วเนี่ย
ขอฝาก
แม่
ลงแล้วขึ้น ลงแล้วขึ้นเขาบอก
มาเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆได้หนึ่งพันยี่สิบเก้าไลค์แล้วเนี่ยมาดู
อืม ก็นี่ไงนี่ขึ้นอีกรอบเนี่ย ขึ้นเลยค่ะนี่เอามามาตั้งนี่ก็ได้
ใช่
มาตั้งของแม่นี่
อ๋อพี่หนอดจะขึ้นก็ได้มันยังง่วงนอนแล้วเหรอ
ผ้า ผ้า
ถ้าไม่ง่วงก็นั่งไลฟ์อยู่ตามแถวนี้แหละได้เท่านั้นไลฟ์ที่นี่
เนี่ยเอาไหม
เดี๋ยวให้พี่ไปส่งไง
ไลฟ์ก็จะได้เพลิดเพลินฮะ
เดี๋ยวให้พี่เข็นไปส่ง
ให้ดาไม่ส่งโอ้แล้วกลับกับใครเนาะคนเดียว
จะ
นี่ค่ะ
ตายห่า
เอา
ใบสี
เหลืองาน
ไปหลังโต๊ะ
นะใบสีนะคะ เดี๋ยวนะลูก
วันนี้ยังไม่ส่งได้เลย
อะไร
เอ้าผัวเรานั่งเฝ้าผัวนี่ดิจะไปหนีไปไหน
นั่งแล้วก็จะเอานี้
อุ้ยเดี๋ยวไปเฝ้าปู่มณีก่อน
แม่มานี่เนี่ยพี่อุไรวันมานี่ก่อนพี่อุไรวันเขาบอกว่าสวัสดีแม่คำใสอยู่เนี่ย
นั่งแล้ว
พี่อุไรวันนะที่เขาเป็นอะไรที่ว่าเขาเป็นพ่อเขาเป็นตำรวจที่เขาอยู่เมืองนอกอ่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
อ๋อเขาคือใครอ๋อเนี่ย
ก็รู้อยู่นาแกด้วยกัน
โอ้โหจำแม่น
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด
โอ้โห้ทาแป้งในความงามนี่ครึ่งหนึ่งนี่หนึ่งพันสามสิบสี่ไลค์แล้วนี่ในเวลาหนึ่งชั่วโมง
อขอโทษขออภัยนะคะ
โอ้โหขอบคุณมาก
สิบเจ็ดนาทีนะคะ
ๆ นะคะ เดี๋ยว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 ไปทำธุระให้เขาก่อน
แม่ทินนะคะทำอะไรอีกแล
ยังไม่ได้ไปไงเนี่ยเมื่อกี้
้วลืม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 
ไปแล้วแต่ว่า ผ้าอะไรผ้าแบบไหน
ค่ะเดี๋ยวกันนะคะ อ่า ทำขา <laughs> ทำขานี่ให้หดก่อนนะคะ อ้าว
เดี๋ยวนะคะอ่านของพ่อฟื้นก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณของพี่ลาวันรอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เอ่อตอนนี้ของพี่ลาวันกระโดดไปหาแม่บุญถิ่นกกอกก่อนก็ได้นะคะแม่บุญถิ่นมีคนดูกี่คน
โอ้ยังสูงอยู่นะคะ ยังสูงอยู่ อืมใหญ่ไปเนาะ
โอ้ย
กี่
ยัง
เล็กกว่านี้ก็มีค่ะแต่
ลืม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 
กี่คน
แต่ว่าจะอยากอยากได้ใหญ่เบ็ดเสร็จ
ยังยังยัง
ยังนี่คือกี่คน
ยังไม่มีใครแล้วมันแบตหมด
สองพันกว่าค่ะ อ้าวนะคะ
ขึ้นหรือยัง
รีบวิ่งไปหาแบตเตอรี่มาเติมนี่
อันนี้ power bank เนี่ยอ่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วสองพันกว่า
เอาใส่แล้วนี่
อ๋อใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้วแต่มันยังไม่ขึ้น
ของพี่อุ้มมีแปดคนแล้วนะคะ เอฟ ซี
โอ้โ
ของพ่อ
คุณแม่
หแม่บุญ
ฟื้นหนึ่งพันสิบสี่
ยังคำไม้
ถิ่นนี่
ไลค์นะคะ เอฟซี
ยังคำไม้มาแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเด้
โอ้นะคะ
อ
นะคะ แม่ลงแล้ว
ว่าจะไปเอา
เขาบอกว่า
ขึ้นใหม่นะลูกนะ
มาเติมแล้วมันหมดจริง
ยิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะเอฟ
ๆนะคะ
ซี คือการให้คือสิ่งที่ดีที่สุด เราให้เขาแล้วเรามีความสุขเราอิ่มเอิบเรามีความสุขใจสุด
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมาก ๆเลยเด้อสับเผ่าอีหล
อันนี้นะคะย่าอุ้ม
ี
Channel นะคะ เอฟซี
สวัสดีค่ะฝาก
ไปหาย่าอุ้มหน่อยนะคะ มีอยู่
แปดคนอยู่ค่ะ
เก้าท่าน